คือมีคนติดอยู่ในกระโปรงรถข้างหลังอะค่ะแล้วก็ต้องใช้ชะแลงงัด
ตายก่อนเลย
เขาแตะ
หาได้ลองอีก อีกก็มันอีกก็มัน
ต้องช่วยเอาคนออกมาก่อน มันต้องมีอะไรแล้วแหละแต่ถ้าเอาคนไปขังอยู่หลังกระโปรงอะ พี่ยังอยู่ไหมอะคะ พี่ขอเสียงด้วยยังอยู่ไหมอะ อุ้ย พี่สู้ๆนะคะกำลังช่วยอยู่ ออกไหม ไม่ยังไงก็ได้ให้เขามีอากาศหายใจก่อนอะ อยู่ไหมอะ ผู้หญิงค่ะผู้หญิง พี่อยู่ไหน โอ้ยพี่หลวง หายแล้ว ได้ไหม โอ้ย
โอเค
โอ้ยน่าสงสารมากเลยอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
เดี๋ยว
เดี๋ยวครับใจเย็น
พี่ทำไมถึงไปอยู่ในนั้นน่ะ
อย่าเพิ่งถามเลยครับอย่าเพิ่งถามอะไรครับ
อย่าแจ้งโรงพยาบาลมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอทะเบียนรถด้วยค่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคนะเอายาดมยาดม
ใครมียาดมมั้งใครมียาดม
ใจเย็นใจเย็นนะเดี๋ยวโอเคค่อยๆช้าๆมีสติไว้
ซ้อมมาใช่ไหม
หุย